เดียกรุ๊ปจำกัดนะครับอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับใครครับจะคว้ารางวัลใหญ่ไปแล้ววันนี้รางวัลจากแอนตาซินก็ยังเหมือนเดิมนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาท แผลแตกสวัสดิการรักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยบาทครับขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับขอขอบคุณครับ
อ่ะตามกันต่อครับคู่ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ช่อง True for You ครับ ภาคที่สามจะจบลงแบบไหนครับยกนี้เป็นยกที่สามเท่านั้นเองนะครับ อ่าเพราะว่าทั้งคู่นี้ซัดกันมาตั้งแต่ยกแรกเลยครับไม่ต้องดูชั้นดูเชิงครับเจอกันมาบ่อยแล้วอ่ามาดูในประลองกำลังกันต่อครับใครใครตีใครครับปัตตานีหรือสุราษฎร์ธานีครับ
แม่โอ้โหใต้ด้วยกันนะครับโอ้แหลมโพคีบคีบเสียบไป จิ๊กซอมาเอาจิ๊กซอน้ำเงินแหละตีไปแหลมโพเสียบเอาเอาตีไปจิ๊กซอเอาแหลมโพเอามา นี่แหละครับวัดดวงเลยเอาลุยเลยมา ไฟแดงนะครับเอาแหลมโพเดินแล้วนะครับดับเครื่องชนเอาแทงไปจิ๊กซอเอาพลิกมาตีเอาแหลมโพมาจิ๊กซอไปเอาเข็นเอาแหลมโพเอาจิ๊กซอเหน็บเหน็บเหน็บเทเอาล้มไปด้วยกันนะครับ
โอ้โห มาดูครับนี่ครับรายการมวยมันสนั่นเมืองมามันสนั่นเมืองแบบนี้เลยครับโอ้โหมาแหลมโพไม่สนแล้วครับมาขุนเข่าจากปัตตานีโอ้แต่ว่าจิ๊กซอครับมาสุราษฎร์สุราษฎร์นักแรงนักแรงดูจิ๊กซอโอ้โหกำปั้นเอาไม่ถึงไม่ถึง
กระโจนเข่ามาเลยนะครับแหลมโพ ไม่มีไม่มีใครยอมใครครับใครก็อยากเป็นที่หนึ่งของรุ่นแล้วครับอ่ะนัวเนียในยัดมาตีคืนยัดมาตีคืนอ้าวปัตตานีเสียบสุราษฎร์แทงมาล็อกตี อ่ะมาคืนได้ไหมยังคืนไม่ได้กรรมการดอนชัยก็ลากมามันใกล้มุมไปหน่อยครับ
เอาไฟแดงแหลมโพเอาแดงน้ำเงินจิ๊กซอเอาแหลมโพเข้าใกล้ไปคีบคีบเอาเอาไปโอ้โหลงดานไปที่เอาซ้ายมาอาวุธเยอะนะครับจิ๊กซอเอา ตั้งตั้งไม่ได้หนีด้วยนะครับทอเอาฟันไปแหลมโพคีบแล้วคีบไปตีไปจิ๊กซอเอาตีแม่โอ้โหคู่นี้ดูดีจริงๆนะครับโอ้เสียบไปแหลมโพเอาเสียบจิ๊กซอมาเตะเป้าโหลงดังเตะขวาชัดๆนะครับจิ๊กซอเอาเอา เสียบไปแหลมโพจิ๊กซอมาเอาเข็นจิ๊กซอเอาแหลมโพ โอ้โห
นี่แหละครับโอ้โหค่ายใหญ่ยี่ห้อดังด้วยกันทั้งคู่เอาโอ้โหวิ่งเลยควบเข้าไปแหลมโพมาแต่ว่าอย่าทะเลอะทะล่านะดูจิ๊กซอครับมาแกมีลูกหนักคอยสกัดเอาไว้อยู่ในนี่ครับมาผัดกันยกใครยกยกแหลมโพจิ๊กซอ แหลมโพจิ๊กซอแหลมโพจิ๊กซอโอ้โห มาอาจารย์ดอนชัยบอกหมดยกแยกก่อนครับหมดยกสามพักแป๊บเดียวครับ พุชชงนะครับส่งเสริมสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดครับเลยต้องขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจาก PETCHYINDEE อะคาเดมี่ครับส่งเสริมสนับสนุนนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายและขอบคุณ เจ เจ ปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นครับค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นมีคุณจิ้นเจเจดูแลบริหารงานอยู่ขอบพระคุณคุณจิ้นเจเจครับ
ตามกันต่อนะครับยกสี่ครับแหลมโพป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ช่อง True for You กับจิ๊กซอว์ครับ ดูครับยกนี้จะเป็นเกมของใครครับเดินหน้าเดินหน้าชนเหมือนเดิมครับแหลมโพจิ๊กซอว์ก็ใช้ลูกหนักๆคอยสกัดอยู่ครับ
เอาแหลมโพแดงนะครับจิ๊กซอว์น้ำเงินมาจิ๊กซอว์นะครับดูลีลาการชกแกดิออกไปเอ้าซ้ายหนักเบาไม่สนออกออกอาวุธไปตลอดเอ้าล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ตะแคงข้างตะแคงข้างเอ้าตีไม่ได้กรรมการแก่แยกยังดูดีกันอยู่เลยนะครับเอ้าไฟแดง แหลมโพน้ำเงินจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์เด้งมาหนึ่งเอ้าอยู่ตัวนอกเอาเปิดแทงมาแหลมโพ แหลมโพแทงไว้จิ๊กซอว์ตีขยันขยันขยันเอากรรมการแกะแยก
เออนี่ครับมาอ้าวยกสี่มายกนี้นี่ดูครับมาใครจะเหลื่อมใครจะเหลื่อมขวาบายจิ๊กซอว์ติดบางซ้ายโอ้โหแหลมโพนี่ครับ มาอย่างกับเงาเลยครับมาแกถึงตัวตลอดมาจับจับได้แต่ยังตีไม่ถนัดครับอาจารย์ดอนชัยแกะแยกออกมาก่อน
ไม่อยากอยู่ห่างเลยครับแหลมโพอยู่ห่างเดี๋ยวโดนกำปั้นครับพยายามจะเลื้อยครับอ่ะกดมากดมากดมาตีได้ไหมยังไม่มีใครยกกรรมการดอนชัยก็ตั้งแยกครับเข้าในแล้วถ้าไม่ตีต้องแยกครับ
เอาโอ้โดนแล้ววิ่งใส่เลยนะครับแหลมโพอยู่นอกไม่ได้แล้วอ่ะจิ๊กซอว์แก แม่แกจุกจิกจุกจิกเอาแม่ตีไปดอกหนึ่งแหลมโพโอ้นี่เลยครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับไลท์ฟลายเวทเอา นี่แหละสมัยในอดีตนี่ไอเมียงอรชุนน้อยหอมาชัยด้วยนะเอามาล็อกไว้ล็อกไว้ตีไป ตีไปเนี่ยแหลมโพเอ้าแม่จิ๊กซอว์มามาแรงมาแรงอ้าวนานๆพลิกมาทีนึงมันยังดูดีกันอยู่เลยนะครับ
โอ้โห ดูครับ ว่าอ่ะนี่ครับมาดูครับจิ๊กซอว์เริ่มจะชิงเดินก่อนบ้างโอ้ยแต่ว่าดูแหลมโพว่าแกคล้องได้แล้วดูน่ากลัวเลยครับ กรรมการดอนชัยบอกมาติดมุมติดมุมแยกก่อนแยกก่อน
ตะคุบตลอดนะครับแหลมโพเข้าตะคุบตลอดนะครับอ่ากดแขนกดแขนตีได้ไหมครับมาก็ ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับวงในกรรมการดอนชัยก็ต้องออกแรงงัดอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงท้ายปลายยกที่สี่ครับ
เอาเอาซัดไป ตีไปจิ๊กซอว์แม่แกตีก็ขาแหลมโพก็แหลมโพก็ชนอย่างเดียวอ่ะเอาตีโอ้โหลูกนี้ใช้ได้นะครับโอ้ หมดยกที่สี่ครับ
อุปกรณ์มวยยี่ห้อพราย มวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า คลองสวนภูรีสอร์ท ร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ อุปกรณ์มวยไฟเตอร์ โดยในหัวมิตรนคร คุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
สามนาทีสุดท้ายนะครับคู่รองป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับหรือที่เรียกอย่างเป็นทางการว่าไลท์ไฟเวทช่อง True for You นะครับแชมเปี้ยนกางเกงสีแดงครับแหลมโพจากปัตตานีครับส่วนผู้ท้าชิงจากสุราษฎร์ธานีครับแหมออกมายกสุดท้ายนี่แกเข้าในตะคุบเลยครับตะคุบเหยื่อเลยครับ
มาดูดินายแกบึกเลยอ่ะแหลมโพนะครับ จิ๊กซอว์หนีไม่ออกอ้าว แหลมโพอ้าว บีอีกบีอีกการ์ดไม่ตกนะครับการ์ดไม่ตกเอาต่อยมาแต่ยันด้วยลูกถีบแล้วแหลมโพเอาซ้ายไป แม่เออยิ่งต่อยนี่ยิ่งพองนะไฟแดงนะครับแหลมโพเออร้อยแปดนะครับแต่ว่าบึกเลยอ่ะดูดิ น้ำเงินนะครับอ้าวจิ๊กซอว์ อ้าว ติดติดไปติดไปติดไปเอ้าต่อยสิต่อยสิต่อยสิเอ้าต่อยเลยต่อยต่อยต่อยเอ้ามีเฮมีฮามีฮามีเฮเอ้า แม่ คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ ในนามของเฮมอเตอร์ดูดูอยู่เอ้าโอ้โอ้อย่านะอย่านะ อย่าเป็นฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกอย่ามานะอย่าเพิ่งมา
เอาเอาเอาไม่แน่ไม่แน่นะครับมาที่ ทู ฟอร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ ของเรานี่มามีเหตุการณ์ถูกอกถูกใจแฟนๆที่เขาบอกว่าเป็นท่านรองนี่นักต่อนักแล้วครับจิ๊กซอว์มาเวลายังพอมีนะครับเกือบเกือบครึ่งยกเกือบเกือบครึ่งยกมากำปั้นกำปั้นกำปั้นมาแต่ว่าแหลมโพแกรวบไว้เลยครับ
ยังแก้ในไม่ได้ครับจิ๊กซอว์ โอ้พอเข้าในนี่เห็นชัดเลยครับว่าความเหนียวของข้อแขนครับ แหลมโพแกมือเหนียวจริงๆอะครับสมฉายาเลยครับว่าขุนเข่างูเหลือมครับอ่าศอกปักเข้ามาครับเนี่ยครับพอล็อกแล้วโอ้โหแกล็อกแน่นจริงๆครับ
นี่เลยครับในน้ำหนักร้อยแปดเนี่ยบึกเลยอ่ะถ้าเกิดว่าปล่อยขึ้นไปร้อยสิบสองนี่ก็ ก็ บางทีบางครั้งนักมวยอยากชกน้ำหนักเยอะๆนะเพราะว่าน้ำหนักเยอะขึ้นไปเยอะขึ้นไปเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่ต้องคุมไม่ต้องไม่ต้องคุมน้ำหนักเยอะอะว่างั้นเถอะแต่ว่าเสี่ยโบ๊ทนี่เห็นว่าดูแล้วในในการ ยืนหรือแม้กระทั่งน้ำหนักปล่อยเท่าไร ฟิตมากน้ำหนักเท่าไรนี่เสี่ยโบ๊ทจะมองออกหมดเลยนะครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับในเรื่องคู่มวยเนี่ยยิ่งต่อยแล้วก็ยิ่งพองนะครับแหลมโพน้ำเงินจิ๊กซอว์อ้าวต้องไล่แล้วนะครับ แม่ นายก็เรียบร้อยเลยคีบไว้เลยนะครับคีบไว้เลยอ้าว คู่นี้ก็ป้องกันในรุ่น ไลท์ฟลายเวทร้อยแปดปอนด์ด้วยนะครับอ้าว แหลมโพ แม่การ์ดไม่ตกดูดิ แม่ดูดิเหมือนกับนักมวยเงินแสนเงินแสนแสนเอาหมดยกสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวต้องรอสักครู่เดียวนะครับเพราะว่าเป็นการชกป้องกันแชมป์ในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ด้วย
ครับ โอ้โฮ เรียกว่า อะ ทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมทั้งสองฝ่ายแหละครับ นี่ครับ ชมหน้าฝ่ายน้ำเงินผู้ท้าชิงครับ ก็คือจิ๊กซอว์ ออโต้อาร์วันครับ นี่เดินไปอยู่ที่ทางด้านมุมแดงแล้วครับ อื้อฮือ ก็นี่ครับ ฝ่ายแดงก็คือแชมเปี้ยน อ่ะ เราดูเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ ของมวยคู่นี้ครับ อื้อฮือ เป็นไฮไลท์รวมนะครับ โอ้โห ดู แหม มาที มาเป็นชุดน่ากลัวเลยครับ จิ๊กซอว์ โอ้โห นี่ครับ เป็นไฮไลท์รวมนะครับ ดูครับ โอ้โห นี่ครับ แหม ตัดล้มลงไปก้นจำเบ้าเลย แหลมโพ แต่ว่าดูครับ ใน ใน อื้อหือ ใน แหม พอเวลาจับได้แล้วน่ากลัวเลยครับ อาหมิง
นายนี่คีบเหมือนคุณคุณพินิจเกียรติตะวันเลยอ่ะ
ครับ
โอ้โห คีบแข็งเหมือนกับจ็อกกี้สิทธิ์กันภัยหรือว่าฟ้าประกอบเนี่ยเนี่ยนะครับแต่ละคนแต่ละคน นี่แหละ มวยเข่าต้องคีบดีด้วยนะครับเดี๋ยวรอเวลาบนเวทีนะครับพร้อมก็จะส่งขึ้นไปบนเวทีเลยครับ รอนิดนึง ถ้าพร้อมก็ อ้าวพร้อมมาขึ้นไปบนเวทีเลยครับ
ถือว่าสู้ได้สมศักดิ์ศรีเลยนะครับ ผู้ป้องกันตำแหน่งแชมป์ หนึ่งร้อยแปด ปอนด์หรือว่าไลท์ฟลายเวทช่อง True for You นะครับแชมเปี้ยนก็คือแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ส่วนผู้ท้าชิง มุมน้ำเงินนะครับจิ๊กซอว์ออโต้อาวันมวยไทย ต่อไปนี้เป็นคะแนนจากกรรมการ สาม ท่านนะครับ กรรมการท่านที่หนึ่งครับกรรมการธงชัยทองเสวก ให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบเจ็ด กรรมการท่านที่สองครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบเจ็ด และกรรมการท่านสุดท้ายนะครับกรรมการอรัญนุชกลางให้แดง สี่สิบเก้า แล้วก็น้ำเงิน สี่สิบเจ็ด แชมเปี้ยนอยู่ที่เดิมแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ครับ
อยู่บนเวทีกับเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียนเชิญครับ ดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับจาก ซี พี นะครับมอบเข็มขัดให้กับแชมป์ครับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นะครับ ก็ได้แชมป์มาจากเหนือพยัคฆ์แล้วครับแล้วก็ป้องกันครั้งแรกกับจิ๊กซอว์ครับครั้งที่สองก็กับจิ๊กซอว์อีกครั้งนะครับ ขอบพระคุณดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยนะครับ มอบเข็มขัดให้กับแหลมโพครับ